เราจะโดนวิปครีมโปะหน้านะคะสำหรับคนที่ตบโดนไข่ดิบ
พร้อมแล้วครับ
สวัสดีค่ะเจนนี่จาก Extreme GoPro ค่ะ
สวัสดีครับผมเฮียฟุกจาก Extreme GoPro ฮะคุณพาผมมาทำอะไรครับคุณเจนนี่
วันนี้นะคะเจนนี่จะพาทีมงาน Extreme GoPro ทุกท่านนะคะมาเล่นเกมวัดดวง
มาเล่นนะฮะมาเล่น
มาเล่นลอลิงเนาะพอดีเป็นคนใช้ลิ้นบ่อยอะค่ะ
กระโดดเก่ง
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับทีมงาน Extreme GoPro ทุกท่านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำนะคะ ทีมงานแต่ละคนว่าชื่ออะไรและเกิดปีอะไรกันบ้าง ไปเลยค่ะคนแรก
ชื่อฟูครับเกิดปีกุล
ชื่ออิงค่ะปีมะเมีย
อ้อมค่ะปีฉลูค่ะ
ชื่อเจียวค่ะปีกุ
3 4
ปีกุลค่ะ
อีค่ะปีจอค่ะ
ทีมครับปีวอกครับวอกวอกวอก
ช็อปปีเถาะครับ
เจนนี่ค่ะ ปีมะแม่ค่ะ
บีนครับปีจอครับผม
โอเคค่ะ เรามีไข่ต้มแล้วก็ไข่ดิบอย่างละ1ฟองนะคะ ให้เลือกแค่1ใบ ตบลงไปแค่1ใบนะให้เลือก ถ้าเราตบโดนไข่ดิบ เราจะโดนอะไร เราจะโดนวิปครีมโปะหน้านะคะสำหรับคนที่ตบโดนไข่ดิบ แต่ว่าใครที่ตบโดนไข่ต้ม ไม่เป็นไรก็แค่ให้เอาไปกินพร้อมไหมมาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่คนแรกนะคะด้วย
มินค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีค่ะ
คิดว่ารอดใช่ไหม
รอดแน่นอนค่ะ
สลับเลย2อันนี้
เอาเบอร์2สลับเองเลยเบอร์2
พี่มีนสลับเลย เรียบร้อยครับ
อ่ะ รอดนะคะ
ซอสครับผม วางครับวางตาคุณแล้ววาง
ความรู้สึก
ชิบหายแล้วครับ
คิดว่าโดนใช่ไหม
ไม่โดนก็ได้ฮะ
ไม่โดน พร้อมตบไหม
พร้อมค่ะ
โอเค 1 2 3
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
Oh no. Oh no. Oh no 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 no.
ว่าแล้ว
อันนี้ไข่สุก
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ไข่ดีไข่สุก
อร่อยหวานหน้ามาก ไข่ก็ไข่จริงๆ คนก็คนจริงๆ วิปครีมก็จริงๆ เสื้อผ้าก็เลอะจริงๆ ไม่ใช่คนแสดงอันหลังต่อไปเป็นน้องอ้อมไปต่อ
น้องอ้อม
เลยจ้า
หลังก่อน
ไม่น่ารอดค่ะ
ไม่น่ารอดเหมือนกันทำไมไม่มั่นใจในดวงของตัวเองกันเลยคะอ้อมหันมา
ตบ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 
โอ้ยรอดนะคะ รอด
ไข่ต้มค่ะไข่ต้ม
อีฟคิดว่าจะรอดหรือว่าจะ
ไม่น่ารอดค่ะ
ยากขนาดนั้นเลยเหรอพี่บี
มา
อ่ะ
3 2 1ตบครับตบ
ตบตบครับตบ
ตบโอ้ย
ทำไมรอดกันทั้งนั้นเลยอ่ะ
ดวงดีจังวะ ชื่อโฟครับเกิดปีกุล
ไป ลูกผู้ชาย
ตบขวา คุณจะตบขวา
ไข่ก็ไข่จริงๆ คนก็คนจริงๆ วิปครีมก็จริงๆ เสื้อผ้าก็เลอะจริงๆ ไม่ใช่คนแสดง
ผมบอกแล้วผมไม่โดนคนเดียวหรอก ไม่โดนคนเดียวหรอก
คิดว่าจะรอดหรือจะรอด อะไรคิดว่าจะรอดหรือว่าจะโดน
ไม่มีคนแกล้งรอดอ่ะ
อันนี้โดนไปแล้วใช่ไหมครับ
ยังครับ อันนี้ไปใต้เขาอะไรมันกระเด็น
โอเคโอเคครับ
กินแบบหวานมากอ่ะ
ตบ
ไม่มี
อันลูกนี้ถ้าจันนี่ไม่แกล้งผมถ้ามันสุกผมเอาคืนครับ ผมว่านะครับเจนนี่เดี๋ยวโดน ต่อเลยครับต่อเลย
โอ๊ยวันนี้เป็นพิธีกรไม่เกี่ยว
อันนี้ พร้อมแล้วครับ โอ้โหเรียบร้อย โอ้โหเรียบร้อย
เลยนะ
คิดว่าโดนไหมครับ
ใจสั่นนิดหน่อยค่ะ
เราไม่แกล้งกันแล้ว
หันหลังมาทำตาลุกวาวหันปึ๊บตบปั๊บตบปั๊บ
เอ้ย
ตบปั๊บ
เอ้ย
ไม่โดน
สลับยังไงดิ
1 2 ยัง
ยัง
何お前はもう死んでいる。
เอายังอ่ะเอายังไม่ว่า เอานะ
เอาเลย
โอเคค่ะคลิปนี้นะคะเราก็ไม่ได้อะไรเลยนะคะสาระต้องมานั่งเหนื่อยทำความสะอาดร้านกันอีกนะคะทุกคนนะคะโดนกันทั่วหน้านะคะส่วนคนรอดก็ถือว่าโชคดีไปส่วนคนที่โดนนะคะก็เดี๋ยวจะต้องไปทำบุญล้างซวยแล้วก็ไปแก้ปีชงกันหน่อยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ่ายด้วย GoPro 9 นะคะใครอยากได้ GoPro 9 นะคะสามารถมาซื้อได้ที่ร้าน ExtreamGoPro เท่านั้น สโลแกน
จัดเลย Extreme GoPro